โอ้โหดูเพื่อนๆโอ้ผมอยากให้ได้กินอย่างเลยหอมมาก ปลา โอ้โห ได้ที่ละ โอ้ โอ้มาครับ เหลืออีกสักหน่อย อีกสักหน่อยนี่ยกลงเลยเดี๋ยวได้กินข้าวกันกับข้าวสวยร้อนๆวันนี้กินต้มยำปลาช่อนกัน ปลาเขื่อนด้วยนะครับ เพื่อนๆ อืม ย้อนแสง ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับช่องครัวพศกินไปทั่วครัวพศ นะครับหลังจากที่เรา ออกไปเที่ยวนะครับ ไปล่องใต้กลับมานะครับก็ ตอนเย็นก็ไม่รู้จะทำอะไรจัดเมนูเนี่ยนี่ ปลาช่อนครับ พอดีผม แวะไปกางเต็นท์ที่ราชบุรีมา นี่ได้ปลาช่อนครับปลาปลาเขื่อน นี่เยอะมากเพื่อนๆ วันนี้จะ นำเสนอเมนู ต้มยำปลาช่อนนะครับปลาเขื่อน เอ้ แซ่บๆไปเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ใส่มะเขือเทศเยอะๆนะครับนี่อันนี้เตรียมเตรียมเครื่องไว้แล้ว นะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะมะนาวนะครับแล้วก็จะโรยเสร็จแล้วโรยต้นหอมผักชี นิดหนึ่ง มา เดี๋ยวเราเริ่มเลยโอ้โหหมาเห่าแรงหนาวะ <laughs> โอเค เริ่มจะตั้งน้ำก่อนครับ อืม เทน้ำลงไปครับ หนึ่งร้อยบาทเองครับซื้อมาจากที่ ราชบุรีวานแวะ แวะกางเต็นท์กันนะครับ ก็หลังจากที่ ไปเที่ยวที่สีชนมานะครับไป วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ ก็ ขากลับไปเลยล่องขึ้นมานะครับ แวะเที่ยวไปเรื่อย นะครับก็ประมาณ เดินทางก็ประมาณกี่วันนะ ทำ <laughs> อะไร ปอกสับปะรด <laughs> ของดีเมืองประจวบ นะเดี๋ยวรอสักครู่
ของดีเมืองประ
นี่ <laughs> ของดีเมืองประจวบโอ้สี สีเดียวกับเสื้อเลยนะ เดี๋ยวปอก <laughs> แม่ตายปอก สามเหลี่ยมกี่เหลี่ยมเนี่ย <laughs> สี่เหลี่ยมน้ำแหลมฮะ อืม หวานอ่ะ หวานมาก อืม <laughs> ซื้อมาลูกใหญ่มากนะ ผมถ่ายคลิปไปอยู่ นะครับเดี๋ยว ถ้าเห็นคลิปก่อนหน้าเนี่ย จะเห็นเลยลูกขนาดนี้ นะครับ อืม เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนสักครู่ครับ เราจะต้มยำปลาช่อน ปลาเขื่อน แวะซื้อมาจาก ราชบุรี นี่ ใหญ่มาก นะครับเยอะมากใหญ่มากเยอะมาก หนึ่งร้อยบาท เยอะ ของมันขายถูกมากครับ นะถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ไม่ได้กินหรอกครับขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เอาละครับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ใส่ลงไปเลย อ่า นี่ ครับเดี๋ยวรอสักครู่ให้น้ำเดือดเยอะๆน้ำเดือดแล้วครับนี่ ใส่ปลาช่อนลงไป เอาหัวลงไปก่อน ส่วนหัวลงไปก่อนนะครับเนี่ย ตามด้วยหาง เออหางอยู่นี่ ตามหางลงไป นะ โอ้ยังสดเลยครับเนี่ย ซื้อมาวานนี้ นะครับ ก็แพ็คใส่กล่องโฟมมา โอ้ไข่ครับ ไข่ ใส่ไปเลยครับ อืม ครับจะเติมพริกลงไป กระเทียมพริกนะครับใส่ลงไป โอ้โหดูเพื่อนๆโอ้โห ไฟแรงมาก เดือดปุ๊บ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 เลยโอ้โหเบาสักหน่อยนะ นี่ โอ้ เดือดปุ๊บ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 เลยครับ ไฟแรงมาก
รองเท้าเปียกมันอะ
มะขามเปียก
ไปแต่เช้าเรียก
ใส่เป็นน้ำแล้วกันครับ
เรือนเจ้าของบ้านีที่เขาอยู่อ่ะที่เช่าอ่ะ
ไม่ม ไม่มีเป็นฝักไม่มีเป็นอะไรใส่เอาสามช้อน
เขาบอกว่าไปแต่เช้าเลย จะได้ไม่จอดขนาดไปแต่เช้าแล้ว ของอย่าง
สามช้อน
นี่ช่วงนี้ไม่มีหรอก
ใส่น้ำปลาไปครับ
เหรอตอนนั้นผม
ปลาสักช้อนก่อน
สองโลมั้งเจอด่าน มันแอบ
อ่าเฮ้ยสักหน่อย
แอบ
ไอ้นี่ตั้งตั้งตั้งไว้
เป็นด่านดูด้วยบ่
อืม หอมเลย
โอ้ก็บ่ไกลปานใดตัวนี้พัทลุงผมยังไกล
มาครับเหลือขั้นตอนท้ายใส่มะเขือเทศลงไป ร้อย รอสักครู่มะเขือเทศสุกก็ โอ้โหดูเพื่อนๆโอ้ผมอยากให้ได้กินอย่างเลยหอมมาก ปลา โอ้โห ได้ที่ละ โอ้ โอ้มาครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อย อีกสักหน่อยนี่ยกลงเลยเดี๋ยวได้กินข้าวกันกับข้าวสวยร้อนๆวันนี้กินต้มยำปลาช่อนกัน ปลาเขื่อนด้วยนะครับ มาครับเพื่อนๆ ได้เวลาชิมไปแล้วนี่ เนี่ยเสร็จแล้วก็เอาผักชีต้นหอมโรยหน้าหน่อย ครับแล้วก็ผมนี่เวลาผมกิน จะทำน้ำพริก พริกป่น ผงชูรสน้ำปลาแล้วก็น้ำต้ม น้ำต้มปลาเนี่ยแหละ ชิมหน่อย มืดไปหน่อยเนาะอ่ะ อ่ะ ชิมกัน
ข้าวข้างทาง
ต้มยำปลาช่อน
เขื่อน
ปลาเขื่อนอะไรผมไม่รู้
ปลาช่อนเขื่อน
<laughs> ปลาช่อนเขื่อน เขื่อนไหนนั่นน่ะเขื่อนที่เราไปนอนแน่เมื่อคืนเนี่ย เวลากินก็คลุกเคล้าลงไป เดินนะ คลุกเคล้าลงไป
ว้าว
ฮะ
เดี๋ยวก้าง
นี่
อืม
แต่เวลาเคี้ยวระวังก้าง
อะไรนี่
เฮ้ย โอ้ได้ของดีมาแล้ว <laughs> ไข่ไข่
โอ้จ้า มาถึงระวังขาด้วยนะมันยุง
อืม อืมมาพี่น้อง อืมเนื้อขาวไง หวานมาก หวานเลยนะ
ไข่อร่อย
โอ้กินคนเดียวเลยไข่
กินหมดเลย
อืม เราสาบเลยอ่ะ
อืมอร่อยมากเสียใจด้วย
ดูดูดู โอ้โห ดูเพื่อนๆ อืม ย้อนแสง อืมไม่ได้อะ โอเคครับ เพียงเพื่อน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งกินกันต่อ นะครับก็ อย่าลืมนะครับ เมนูนี้นะครับต้มยำปลาข่อใหญ่ ปลาเขื่อนนะปลาช่อนเขื่อน นะครับ ก็ ถ้าใคร อยากลองก็ไปทำได้นะครับต้มง่ายๆ สไตล์สไตล์บ้านๆไม่ต้องยุ่งยากนะครับก็ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับกินไปทั่วครัวสอนะครับ ความสุขอยู่ที่การกิน นี่ จะกินให้หมดแล้วเนี่ย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย